สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ทำเตาไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ วันนี้ผมก็มาทำเตาสำหรับปิ้งย่างอีกหนึ่งลูกนะครับ ซึ่งจะมีทรงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สามารถใช้ในการปิ้งย่างได้จริงนะครับ ก็ย่างหมูย่างกุ้งย่างปลาอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันนะครับ ผมได้ไปเจอกล่องโฟมมานะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำเตาได้นะครับนะเป็นกล่องโฟมเก่าๆ ตอนแรกว่าจะเอาไปทิ้งอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เมื่อได้กล่องโฟมมาแล้วนะครับ ผมก็ไปหาเศษโฟมหรือว่าเศษวัสดุที่จะสามารถเอามาทำเป็นช่องสำหรับเขี่ยขี้เถ้าด้านใต้สุดนะครับ ของเตาของเราได้นะครับ ก็มาประกอบกันนะครับ ให้ได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งความกว้างหรือว่าความหนาอะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ตามความต้องการของเราเลยนะ ของผมจะหนาอยู่ประมาณสัก สี่เซนได้นะครับ วัสดุถัดมานะครับ ก็ใช้เป็นกล่องลังเลยนะครับ เอามาตัดตามขนาดของเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของโซนห้องสำหรับถ่านหรือว่าฟืนของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องห่อด้วยตัวผ้ายางใสด้วยนะครับ หรือว่าเป็นวัสดุที่ป้องกันน้ำได้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไปโดนน้ำปูนนะครับ ผมก็เลยต้องห่อด้วยนะครับ จากนั้นนะครับให้เอาทรายนะครับ ใส่เข้าไปที่ก้นก่อนนะครับ หนาขึ้นมาประมาณสักสามเซนได้นะครับ แล้วก็ผมจะเอาทรายบริเวณตรงนี้ออกนะครับ ตรงมุมเนี่ยนะครับ ทั้งสี่มุมออก ซึ่งตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนขา ขาเตาของเรานั่นเองนะครับ ก็เลยต้องเอาออกทั้งสี่มุมนะครับ ตรงนี้แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาให้เราผสมนะครับ ปูนซีเมนต์กับทรายนะครับ อัตราส่วน ปูนหนึ่งนะครับ ทรายหนึ่งถึงสองก็ได้นะครับ ผสมกันให้เป็นปูนคอนกรีตเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราผสมปูนคอนกรีตเสร็จแล้ว เราก็เอาปูนคอนกรีตนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ทางด้านฐานนะครับ ของตัว กล่องโฟมเนี่ยให้เต็มเลยนะครับ สูงขึ้นมาสักสามเซน แล้วก็หาตัวตะแกรงเหล็กเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เพื่อป้องกันการแตกด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เอาตัวโฟมนะครับ ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ มาใส่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาใส่ก็ให้ชิดฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งทางด้านหน้านะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดเป็นช่องว่างสำหรับเขี่ยขี้เถ้านั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของตะแกรงนะครับ ที่สำหรับเอาไว้วางถ่านหรือวางฟืนนั่นเองนะครับ ก็ช่องว่างต่างๆนี่ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ก็ต้องให้ตัวฟืนหรือว่าถ่านเนี่ยไม่หล่นไปด้านล่างได้นะครับ แล้วก็มีเหล็กหรือว่าอะไรเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้ได้นะครับ ในเนื้อปูนเนาะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงต่างๆนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็เอาตัว กล่องลังที่เราทำไว้เนี่ยมาวางทับตัวตะแกรงเลยนะครับ ตะแกรงเหล็กของเรานะครับ แล้วก็จัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ ทั้ง ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ใส่ปูนเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งใส่เข้าไปเนี่ยยังไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับ ใส่เข้าไปสักประมาณสองนิ้วนะครับ ขึ้นมานะ จากนั้นนะครับเราก็เอาเศษโฟมนะครับเหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปบริเวณทางด้านหน้าตรงนี้นะครับให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับเพราะว่าช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับเอาไว้ใส่ฟืนใส่ถ่านได้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่ ปูนนะครับเข้าไปให้เต็มเลยนะครับสูงขึ้นมาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยเราอาจจะเสียบนะครับเป็นเหล็กแท่งหรือว่าเหล็กต่างๆนะครับตะแกรงเหล็กเนี่ยเข้าไปได้นะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับสักหนึ่งคืนเลยหรือว่าหนึ่งวันเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ปูนนะครับ ของเราเนี่ยแห้ง จากนั้นเราก็สามารถที่จะมาถอดแบบต่างๆเนี่ยของเราออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับหลังจากที่ปูนของเราแห้งแล้วเนี่ยจะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ งานนี้นะครับก็ต้องตัดกล่องโฟมเลยนะครับเพราะว่ามัน มันดึงไม่ออกนะครับเพราะว่าตอนผมลองคว่ำดูแล้วนะมันก็ดึงไม่ออกนะครับก็เลยต้องยอมที่จะตัด กล่องโฟมออกไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นกล่องโฟมเก่าอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะ เอาโฟมที่เราตัดเนี่ยไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ นี่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรา ได้ทำเป็นขาตั้งไว้นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับตอนที่เราเอาตัวทรายตรงมุมออกนะครับจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะทำเป็นขาตั้งของเขานั่นเองนะครับ แล้วก็เอาตัวโฟมต่างๆนะครับที่ทำเป็นช่องไว้เนี่ยออกให้หมดเลยนะครับเราก็จะได้เป็นช่องสำหรับเขี่ยขี้เถ้าด้านล่างนะครับเราก็จะมีตะแกรงอยู่บริเวณด้านบนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับอาจจะขัดแต่งนิดนึงนะครับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวลองเราลองไปทดลองใช้งานกันนะครับ นี่นะครับก็จะมาเอามาวางคู่กับตัวเตาอันเก่านะที่ทำไว้นะครับตอนแรกนะครับ แล้วก็ไปหาตัวตะแกรงเหล็กนะครับที่จะเอามาวางนะครับด้านบนเพราะว่าผมคิดว่าเตานี้จะใช้สำหรับในการ ปิ้งย่างนะครับ นี่ครับก็ได้ตะแกรงเหล็กที่มีขนาดที่ต้องบอกว่าพอดีเลยนะครับวางได้พอดีเลยนะครับ ก็ต้องบอกเป็นความบังเอิญอีกแล้วนะครับแล้วก็มาขัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองนะครับจุดไฟแล้วก็ย่าง หมูนะครับผมจะย่างหมูสามชั้นเนาะ ก็ต้องบอกว่านะครับวิธีการแล้วก็ขั้นตอนที่ผมทำเนี่ยก็อยากจะนำเสนอเป็นไอเดียนะครับไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยถูกต้องหรือว่าดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้นานหรือเปล่าหรือว่ามันจะแตกหรือพังนะครับหรือเปล่านะครับแล้วก็มีหลายๆท่านที่ผมทำในคลิปที่แล้วก็บอกว่ามันอาจจะระเบิดนะครับซึ่งผมก็ อ่ายังไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมก็ลองใช้ดูก่อนนะ แต่ว่าเรื่องแตกเนี่ยผมว่าคิดว่าเป็นไปได้นะครับ ถ้าโดนความร้อนมากๆนะ มันอาจจะแตกหรือร้าวได้นะครับ แต่เรื่องระเบิดเนี่ยผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีใช้ไปแล้วนะครับ ใช้งานไปแล้วเนี่ยมันจะระเบิดหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับ แต่ต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยผมใช้ในการปิ้งหรือว่าย่างตัวเนื้อ อ่าหมูสามชั้นเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะสำหรับใครที่พอจะมีวัสดุหรืออุปกรณ์นะครับ เอามาปรับประยุกต์ทำเป็นเตาปิ้งย่างในบ้านของเรานะครับ คือต้องบอกว่าเหมาะสำหรับใช้ในบ้านนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเคลื่อนที่ไปที่ไหนนะครับ เพราะว่ามันหนักอยู่พอสมควรนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ทาง
สวัสดีนะครับ
อื้อหือ กำลังดีนะ